สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK นะคะ ในวันนี้ JK พามาชมกับรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ ราคาแบบย่อมเยาสบายกระเป๋ากันไปเลยค่ะทุกท่าน 35,900 บาทเท่านั้นนะคะ สีสันตามรูปค่ะ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วรถสวยเลยนะคะ พร้อมใช้งานแบบหน้าตาเดิมๆค่ะทุกท่าน Honda Civic 4 ดอนะคะ เครื่องยนต์หัวฉีดค่ะไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ คันนี้น้ำมันล้วนเลยค่ะเบนซินนะคะ เครื่องดีมากๆค่ะ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้แบบสบายๆเลยค่ะ แม็กสวยดอกยางยังดีนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ ติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยเลยนะคะ ซื้อไปใช้งานกันได้ยาวๆค่ะทุกท่าน เอกสารชุดโอนครบภาษีพรบปี 66 นะคะ โอนเปลี่ยนชื่อก็ใช้กันยาวไปเลยค่ะทุกท่านภายในสวยสะอาดตามรูปนี้เลย พวงมาลัยเป็น power นะคะ แอร์เย็นค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ มีเพลงฟังค่ะช่วงล่างดีด้วยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 35,900 บาทเท่านั้น ติดต่อดูรถทดลองขับคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะเป็นช่องทางสำหรับการติดต่อโดยตรงนะคะ ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายได้ติดต่อเจรจากันค่ะ ถูกใจยังไงนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองขอแนะนำให้ไปดูด้วยตนเองค่ะสำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ